เจ้ากำมารน้อย หันแจ้งติดสา น้ำต๋าปังเลิง ขาบนบก้มไหว้ สังเวชใจ๋ มาดาตี้ไว้ อยู่ดงไพรซ้ำสุข แล้วตูลขอจ้วยบำรุงตุ๊กข์ บังตอบสายกุณองค์ แม่ทะลงครรภ์พระ ก็เปื้อพระสงฆ์ หวังได้ทะลงสุขบานเมื่อลา ขอโผดผานีหื้อได้หันหน้า กำพระแม่เตวี พระบุญมี ขอลาจากห้อง ตี้ต้องวิมานอินตาดำนิน ก้อยฟังแถมเต๊อะ บทนี้บ่หมดความ จักติดต่อถามแถมบทบาทหน้า ก้อยยอบยั้งเข้าเอาแฮงก่อนแล